สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ ลุงยมนะครับ ท่าน พาผมมาดูจุด ทำเลที่ว่า จุดเดิมเนี่ยเข้า สามลังแล้ว สามกล่องแล้วนะครับ หมายถึงว่าท่านมาล่ออยู่จุดนี้ นับลังเนี้ยเป็นลังที่สามนะครับ คือหมายถึงว่า ลังแรก พอมันเข้าได้สักพักสักกี่วันครับตาถึงย้าย
ประมาณสิบวัน
สิบวันลุงแกเออก็ย้ายไปโน่นครับ ย้ายไปที่บ้านนะเพราะจะได้ดูแลง่ายแล้วก็ เอ่อพอสิบวันแล้วเอากล่องใหม่มาวางเลยใช่ไหมครับ
เอาเอาออกแล้วก็มาวางเลย
เอาเอายกไปบ้านแล้วเอากล่องใหม่มาวาง
เอามาแทนเลยยกยกมาแทนเลย
เอามาแทน มาแทน แทนเลยหรือว่าเว้นระยะ
แทนแทนเลย
แทนเลยก็อีกสักกี่วันมันเข้าครับ
ประมาณ สิบ วันเลย
อีกสิบวันเข้า
สิบวันละ
ก็ก็ยกกลับบ้าน
บางทีมันตัวหากินมันมามามาบ่พร้อม
ครับ
มันจะมาตอมเนี้ยตัวหากินมัน
อ่าก็รังที่สองกลับบ้านปุ๊บก็นี่คือรังที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อ่าเมื่อกี้ เพิ่งบินเข้าออกอยู่ อ่าลุงยกนะครับ ยกนิดนึงดูแง้มแง้มนิดนึง ว่ามีผึ้งไหม นี่แหละครับเป็นรังเล็กๆเห็นไหมครับ ยกขึ้นอีกนิดนึงก็นะครับ เนี่ย เพิ่งมาอยู่นะครับ ได้อยู่กี่วันแล้วครับเนี่ย
ประมาณสามวัน
เอ๊ะสามวันมันก่อได้ขนาดนี้เนาะ ครับวางเลยครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับเราถ่ายกันสดๆอ่าคือทำเลด้านหน้าเป็นน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำเนี่ยผมจะถ่ายให้ดู นะครับ ด้านหน้าเป็นน้ำ เป็นคลองนะครับ แล้วก็ด้านด้านหลังเป็นร่มนะครับ ร่มร่มทั้งวันนะครับตรงนี้เป็นร่มลำไย มีลำไยสองต้นเลยนะครับ คู่กันแล้วเอาไปวางไว้ระหว่างช่องนะครับ ช่องของลำไย อ่า ก็เข้าตำรานะครับ ก็คือ อ่าด้านหน้าเป็นน้ำนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านหลังเป็นร่มนะครับร่มตลอดทั้งวัน นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นใครที่ล่อนะครับ ที่ใช้ฟีโรโมนทอฝันไปนั้น ก็ต้องให้ได้ตำราเข้าตำราอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไปวางกลางแดดแล้วฉีดไม่เข้าเนี่ย <laughs> อย่ามาว่ากันนะครับ ต้องให้ได้ร่มทั้งวันนะครับ แล้วก็ มีแหล่งน้ำแหล่งอาหารสมบูรณ์นะครับ แล้วที่เขาบอกว่า รังเป็นรูจะไม่ค่อยเข้า แต่ว่าอันนี้ รังเป็นรูนะครับ
นี่เราเข้าแอบเข้าไปเลย
อ่าเป็นรูตรงเนี้ย ก็ยังเข้านะครับ เพียงแต่เราต้องมีอะไรปิดด้านบน บางทีเข้าไปแล้วเขาไม่ เขาไม่เข้าออกตรงรูที่เราอยากให้เข้าออกนะครับ อ่ารังนี้เข้าตรงนี้ครับ นี่ครับ เข้าตรงอ่าช่อง ช่องตรงนี้ แต่ด้านข้างนี่ ปิดหมดไหมครับ ก็ไม่หมดนะเนี่ย ดูตรงนี้ครับ
สำคัญด้านบน
อ่าสำคัญด้านบนเนี่ยด้านข้างก็ยังเป็นรูอยู่เนี่ย
ด้านข้างเท่าไรด้านข้างเท่าไร
ฝั่งนู้นมีรูไหมครับ
อืม
มีนะครับ ลุงเขาบอกว่าสำคัญด้านบนนะครับ ปิดให้สนิท
ด้านด้านข้าง ด้านข้าง
ด้านข้างด้านล่างไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไรเราเข้าได้อยู่
ครับ
เข้า
นี่แหละครับ ทำเลก็สำคัญนะครับ <coughs> มีแหล่งน้ำโดยเฉพาะหน้าแล้งนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บรังผึ้งต่อนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ